พรปีใหม่ที่ผ่านมามีคุณผู้ชมท่านใดเคยอธิษฐานว่าอยากจะปลดหนี้กันบ้างไหมครับปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตแล้วก็สาหัสยิ่งขึ้นเมื่อเป็นหนี้นอกระบบด้วยอัตราดอกเบี้ยมหาโหดนะครับมีตัวอย่างเจ้าหนี้นอกระบบที่จังหวัดชุมพรคิดดอกเบี้ยร้อยละสามร้อยต่อเดือนก็มีแต่ว่าถูกตำรวจจับไปแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับนโยบายเร่งด่วนแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงก้าวไปอีกขั้นอย่างเป็นรูปธรรมนะครับด้วยการเปิดตลาดนัดแก้หนี้พร้อมกันทั่วประเทศไปเมื่อวานนี้ครับเพื่อเป็นการไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ให้มาเจอกันแล้วก็ให้เกิดความเป็นธรรมด้วยนะครับวันนี้พูดคุยกับท่านวิทยาเขียวรอดปลัดจังหวัดชุมพรให้เห็นภาพการทำงานในท้องถิ่นเพื่อช่วยลูกหนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับสวัสดีครับท่านปลัดจังหวัดครับ
สวัสดีครับท่านจินตนายครับผมวิทยาเชียรอดปลัดจังหวัดชุมพรครับ
ครับผม ครับท่านปลัดครับเมื่อวานนี้เปิดตลาดนัดแก้หนี้เป็นวันแรกเนี่ยอยากทราบกลไกในการทำงานของเรื่องนี้ก่อนผมเห็นบอกว่าทางจังหวัดเองจะร่วมกับทั้งตำรวจด้วยแล้วก็ทางด้านของกำนันหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นไปจับมือกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยมาเจอกันเพื่อไกล่เกลี่ยยังไงครับ
เมื่อวานนะครับเนื่องจากเป็นวันแรกนะครับของการดำเนินการตลาด นัดแก้หนี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับกระทรวงมหาดไทย ซึ่งทางจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้ ร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับจัดตลาดนัดแก้หนี้นะครับเมื่อวานนี้ได้รับความสนใจ มากทีเดียวนะครับก็มี
ครับ
ผู้สนใจมาร่วมเกือบสามร้อยคนเลยครับที่เทศบาลเมืองชุมพรครับ โดยกลไกในการดำเนินการนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ทางอำเภอนะครับโดยศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับในการนัดหมายนะครับเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับมา เจรจาเพื่อไกล่เกลี่ยประนอมหนี้กันนะครับโดย มีส่วนราชการนะครับเป็นผู้ประสานนะครับเป็นกลไกเป็นตัวกลางนะครับในการไกล่เกลี่ยนะครับเพื่อให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับเมื่อวานนี้ได้รับความร่วมมือนะครับจาก ทั้ง เจ้าหนี้นะครับและลูกหนี้นะครับและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง หลายส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ธกสนะครับซึ่งได้สนับสนุนนโยบายตรงจุดนี้นะครับเมื่อมีการเจรจาได้เป็นข้อยุติตกลงกันเนี่ย การที่จะนำเข้าสู่ระบบธนาคาร ในระบบธนาคารของรัฐนะครับเมื่อวานได้ดำเนินการนะครับไปหลายกรณีด้วยกันเลยครับผม
ครับ ท่านปลัดครับกลไกแล้วก็จุดประสงค์สำคัญเลยเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยครับทางลูกหนี้เองคงจะเข้าใจว่าจะได้มีการลดดอกเบี้ยลงเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับหวังจะให้ดอกเบี้ยลดลงแล้วก็ทางเจ้าหนี้ก็ยอมด้วยครับ
ถูกต้องครับเราได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยให้เข้าสู่ ดอกเบี้ยตามอัตราที่ตามกฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะครับทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นอย่างดีครับ
ครับ แล้วการเปิดให้ลงทะเบียนแก้หนี้ผ่านทางระบบออนไลน์ครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าแล้วจากฝั่งของออนไลน์ตรงนั้นนะครับการไกล่เกลี่ยแก้หนี้ตอนนี้ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ
ซึ่ง ก็อย่างที่ทราบนะครับเราเปิดโอกาสให้มีการลงทะเบียน แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม เป็นต้นมานะครับจังหวัดชุมพรเนี่ยมีแปดอำเภอนะครับในขณะนี้เนี่ยมีผู้มาลงทะเบียน เป็นเจ้าลูกหนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบหกราย มีเจ้าหนี้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสองรายและก็คิดเป็นมูลหนี้ทั้งหมดหกสิบล้านบาทเศษครับ
ครับ ท่านปลัดครับเมื่อ สามสี่ วันก่อนในชุมพรมีเคสคดีว่าตัวของเจ้าหนี้เนี่ยปล่อยกู้นอกระบบถึงร้อยละสามร้อยต่อเดือนแต่ว่าถูกตำรวจเนี่ยจับไปได้แล้วจริงๆตอนนี้การปฏิบัติงานของฝั่งตำรวจในพื้นที่เองเรื่องของการตามหาติดตามพวกเจ้าหนี้ที่ปล่อยดอกสูงๆผิดกฎหมายแบบนี้ครับเขามีกระบวนการทำงานร่วมกับจังหวัดยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับทางนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการพิสูจน์ทราบว่านะครับว่ามีการ ปล่อย กู้นะครับในระบบออนไลน์ทาง Facebook นะครับซึ่งคิดดอกเบี้ยอย่าง ที่ทราบนะครับก็คือเกิน ไปกว่ากฎหมายกำหนดอยู่มากนะครับและก็ได้มีการประสานการปฏิบัตินะครับในการที่จะไปดำเนินการจับกุมนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ครับ
ที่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 อำเภอหลังสวนนะครับซึ่งเราก็ได้มีการที่จะดำเนินการขยายผลนะครับ ในพื้นที่นะครับร่วมกับฝ่ายปกครองและตำรวจอย่างใกล้ชิดครับผม
ครับผมและจากนี้ไปครับแนวทางเนี่ยคือถ้าเกิดชาวบ้านก็ยังจำเป็นที่จะต้องไปหากู้ยืมจริงๆเนี่ยยังเลิกกู้ไม่ได้เราอยากจะให้นะครับตัวของเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยยังสามารถเปิดกู้ได้อยู่ไหมแต่ว่าต้องคิดอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนดหรือว่าให้เจ้าหนี้เนี่ยหมดไปเลยครับแล้วก็ให้ชาวบ้านไปกู้เฉพาะสถาบันการเงินที่ถูกต้องในระบบแทนครับ
อยากจะเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็คง นโยบายในการมาลงทะเบียนหนี้นะครับนอกระบบเนี่ยก็ทำให้ภาครัฐเนี่ยได้ทราบนะครับ ข้อมูลต่างๆที่ผ่านมาเราอาจจะไม่รับทราบนะครับมีการตกลง ทำสัญญาหรือว่าเจรจากันเป็นการภายในระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะครับโดยภาครัฐนี่อาจจะไม่ทราบนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดโอกาสที่มีการลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการรับทราบและก็อย่างที่เรียนนะครับเรา
ครับ
อำเภอต่างๆนี้ตอนนี้ทั้งแปดอำเภอนะครับก็ได้เชิญเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับมาดำเนินการไกล่เกลี่ยให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับซึ่งก็จะเป็นมาตรการเบื้องต้นนะครับในการที่จะนำสู่นะครับระบบนะครับนอกจากนั้นเราก็มีธนาคารซึ่งเป็นธนาคารสถาบันการเงินของภาครัฐเนี่ยเข้ามามี ส่วนเกี่ยวข้องมารับช่วงในส่วนนี้ในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนก็ดีนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของ ทางกระทรวงการคลังนะครับก็มีสินเชื่อนะครับซึ่งอยู่ในกรอบของกฎหมายที่เรียกว่า
ครับ
Pico Finance นะครับก็สามารถที่จะมารับช่วงตรงจุดนี้ได้นะครับผม
ครับขอบพระคุณท่านปลัดมากครับ นี่เป็นตลาดนัดแก้หนี้ที่เปิดไปเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ไปมีกำหนดชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าตลาดนัดแก้หนี้จะเปิดทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนหรือว่าทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองของเดือนแล้วแต่ว่าจังหวัดจะกำหนดนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ